หลีกไหมลูกหลีกไหมป้าป้าจะโกนดินแล้วเร็วเฮลตันมูฟมานี่เร็วๆไปเบิ่งป้าป้าสำเร็จไปแล้วพุ่นน่ะจ้ะ พ่อใหญ่เรามาคนเอาขี้ดินไปปลูกทุเรียนจ้ะ เอาขี้ดินพ่นจ้ะอยู่ป่ายาง มาสองเที่ยวแล้วจ้ะนี่สิเอามาปลูกต้นไม้อยู่เฮือน ป่ายาง ไปไปไปอีพ่อไปเอาปลามาไป ไปเบิ่งอีพ่อได้ปลาพูดแล้วเล่น พูดนะจ้า ปลา ปลาอัน ตรงไงเนาะจ้ะนี่เนาะ ตรงเฮาตรงไงตอนนี้ปลามันกำลังลงแล้วจ้ะ ในทุกมือทุกมือ นี่นะจ้ะเฮาสิเฮ็ดสมไปตลอดพี่น้อง เฮ็ดสมปันพี่ปันน้องเฮานี่ละกิน
มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยนะคะ ตัวใหญ่กับตาสะอ่อน
สวัสดีจ้ะ
ป๊าดสะอ่อนเนาะ